เอาละครับ สวัสดีกันด้วยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับ Game Little Alchemist อะไรอย่างนี่แหละครับนะ ก็ loading เข้ามาสู่หน้า Game อยู่นะครับ ใช้ได้ โอ้ย โหลดนานไหมเปล่า โหลดนานไป โอเค โอ เคครับ ตอนนี้ก็มาดูอันอื่นเลยก่อนดีกว่า คราวที่แล้วเราอัดต่อไปแล้วใช่ไหม เราไปไหนต่อดีอ่ะ ก็ ไปดูเลยกัน ไม่ต้องอะไรอะไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลง โอเค ตอนนี้ก็ สามทุ่มครึ่ง นะ แม่อยู่ท่ามกลางโทรทัศน์และแอร์ ตอนแรกเราผ่านด่านแรกมาแล้วใช่ไหม เราไปด่านสองกันครับ ปิ๊งปิ๊ง เอะอะไรวะ ถ้าคุณ ไม่แน่ใจว่ามันแปลว่าอะไร ไม่อยากอะไรอย่าง ช่างหัวมันแปลนะ นั่งแปลเสียเวลาคลิปครับ แล้ว <laughs> ความจำเครื่องก็เต็มนะ มี โอเค เรามาเจอกับใครวะเนี่ย ลุย battle จิม ไอจิมไม่ก็เพื่อนผมคนนึงนะ แต่ช่างหัวมันเถอะ ผมจะฆ่ามัน <laughs> นะ battle โอ้เราเที่ยวเยอะครับ ระดับเราแล้ว นี่ไงเราได้แล้ว คลิปหาเลยไหม รีดอดีกว่า โอเค เมื่อกี้เราไม่เอา เมื่อกี้มันเทพเกินไปครับ เราส่งวิสาออกไป วิสาเราส่งวิสาออกไปจัดการมันก่อนเลยครับ วิสาเอ็กแท็ก6อ้าวไม่มีกับ ฝั่งนั้นเขาเข้า1เว้ย งั้นเราเอาซอมบี้ออกไปลองเชิงก่อนแล้วกัน อันเดดออกไป เจอไฟ โดน damage ไป1จุก เรา human ครับ human บวกกับ ถังจะได้เป็นซูเปอร์แมน งั้นจัดไป ซูเปอร์ฮีโร่ นั่นแหละเล่นเลย อย่าไปหยอง โจมตีเข้าไป3โจมตี3-3เป็น0ครับลองเชิงในการใช้ไฟ damage 7ลุย ฝั่งนั้นกันได้แค่2เล่นเลย เข้าไป5เข้าไป6 ถือว่าใช้ได้ งั้นเรามาปิดท้ายกันเลยดีกว่าครับ Pyro Dead Draw in Desert Damage ว้าว Invento มันจบแล้ว เป๊ะ นะ ฝั่งนั้นทำอะไรเราไม่ได้ Yes victory โอเคครับ เราชนะจิมแล้ว ได้เงินมาเท่าไหร่เอ่ย 99 บาท เลขสวยจุง โอเค level up ด้วย ตัวใหม่ยังไม่ออกเลยตัวที่ผมอัปเดตเมื่อคราวที่แล้วนะ หลังจากผมเล่นเมื่อคราวที่แล้วไม่ได้เล่นเลยนะ เพราะเราว่าจะมาอัดพร้อมกับทุกคนนี่แหละ อ๋อ basic กันนะ สักหน่อยสักหน่อย เป็นกำลังใจให้ด้วย ฟึบ Ghost เอดโด ตี6กัน3ยอดยอดยอดใช้ได้ใช้ได้ เดี๋ยวให้ดูเป็นรางวัลเอ้ยไม่ใช่ In Library อ่ะ ใช้ได้ละเด็กมันมีทั้งหมด35ใบแล้วมั้งเนาะ เท่าที่ดูเมื่อกี้นะก็มีประมาณ35ใบ อะไรวะ Little Alchemist Pack Commander Pack ไม่มี ตังค์ไม่ใช่ไม่มีตังค์ไม่มีเพชรโอเค เราไปลุยคนต่อไปเลยดีกว่านะเดี๋ยวความจำเต็ม แล้วจะยุ่ง โอเคต่อไปจะเป็นใครเรามาดูกัน loading อ่ะเงยมันเงยเงย loading รอไป รอไปครับรอไป โอเคสาวแว่น ไปเธอเลยแล้วกัน อะไรวะโอลิฟโอลิฟนี่มันภรรยาป๊อปอายเอ้ยไม่ใช่ เราจะโดนป๊อปอายผักขมต่อยวะเนี่ย โอลิฟแม่งใส่แว่นด้วยนะ เอาไม่เอาเรายังไม่เอาอันนี้ครับเอารีดอลใหม่ โอเคครับโอเคใช้ได้ละ ได้อยู่ ถ้าคนรวมกับอะไรวะรีเดนชั่นไอ้ถัง อันตรายน่าจะได้ซูเปอร์ฮีโร่มาตีมาเลยแล้วกันมาถึงตอนแรกก็ จัดเลย กันซีโครก ไอ้โครกเอ้ย แม่ เอาแน่ป่ะ ถ้าไฟรวมกับม้าก็จะเป็น ม้าไฟจัดไป รถเหรอรถเหรอ โจมตีเข้าไปสี่ เฮ้ยฝั่งนั้นก็โดดฝั่งนั้นก็ได้ นี่เรา โอ้ไม่เข้าทั้งสองฝ่ายครับต้องให้ ไอ้นี่จัดการ ถ้างูรวมกับถังนี้ก็จะกลายเป็นงูแบบอนาคอนดาเนาะโอเคอนาคอนดา เจอสวอตโอ้แม่งเท่ากันด้วย ตี กันอย่าละ เข้าไปอีกสี่เข้ามาอีกสี่อ๋อ ปิดนะปิดเลยนะปิดเลยแล้วกัน ปิดเลยแล้วกัน อย่า Android พระอาทิตย์เจอ Android จะเป็นยังไง ตีเข้าไป10อะจุกไหมล่ะ พัง เลือดถึงจะติดลบ มันจบแล้วโอลิฟ สักพักป๊อปอายมาตบพวก ได้แหละยูวันอากาศ เฮลสีแล้วจะได้ โอเค เราเอาอีก2คู่ครับเราก็ได้จบแล้ว <laughs> โอเคปลดล็อก เย่ นี่แล้วกัน ไป ดีกว่า ไฟคืออะไรเอ่ย อัปเกรดอ๋ออัปเกรดไฟได้ แม่ว่ะ ฟุ้งฟิง อ๋ออัปเกรดให้มันมี power สูงขึ้นใช่ไหม ใช้ได้ โอ้ นี่เด็กนี่แล้วกัน เจ้าผี ปึ้ง อัปเกรดแล้วตอนนี้เราก็เก็บไอ้นั่นผง เหมือนผงยาอะไรพี่ชาอัปเดตไว้เนาะ เก็บไว้แล้วลุยต่อเย้ โอเคครับ Adventure โอเคแบตใช้ได้22อยู่นะครับผม และ เราอีกแมตช์หนึ่งดีกว่าเพราะหน่วยความจำเหลือน้อยแล้วนะ แมตช์นี้ก็ โอเค แค่แมตช์นี้ก็พอละไม่งั้นจบแน่ในชีวิตเหลือความจำเต็ม โอเคต่อไปเจอกับคอมพิวเตอร์ ลุยเลยกัน อะไรวะโทซิโม่ 3,000 จัดไป โทซิโม่ 30เรารีบจบเลยแล้วกันเอาเด็กนี้แหละ ตัวแรกการเลยรีบๆจบ ก๊อปปิ้น โดนไปดิ อ้อ ตีไป7เอาดิเอาดิ โดนไป1งั้นเราก็จบเลยแล้วกัน Android ลุย มันจบแล้วไอ้หนูมันจบแล้ว ไอ้นี่ก็ปล่อยพลังใส่กูจังเลย ชิ ยังไม่จบเหรอ มาอีกตัวหนึ่ง โอเคในที่สุด มันก็จบลงแล้วซัมอันเดรด อะไรวะ อ้าว ระหว่างปีศาจเจอปีศาจครับใครชนะ5ตี7ไปดี เข้า6โหจุกเลยครับสองฝั่ง แต่ผมก็เป็นฝ่ายชนะแล้วครับผม จบแล้วโอเค งั้นคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับไว้เจอกันคราวหน้าบ๊ายบาย